เล่น ชิวๆนะครับ โอเค แม่ มายิงหัวคนในเซิร์ฟอินโดดูนะฮะ ได้ยินข่าวว่าห้าวมาก มีข่าวว่าแบบไล่ยิงRUOKเฉย เปิดเพลงแป๊บ เราอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเราจะมายิงคนในเซิร์ฟอินโดนีเซีย หรือว่าเขาโหดมากสักแค่ไหนเราจะให้ดูนะฮะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็จะมายิงหัวอินโดเล่นนะ ไม่ได้เราจะมาเล่นโอเค เดี๋ยวเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เย็ดเข้แซ่บ อ๋อ โอ้ยยุงกัดเย็ดเข้ยุงกัดเย็ดเข้ เนี่ยราชามอดเราจะมาเล่นมายิงหัวคนแป๊บขอไปนอกยุงกัดแป๊บนึง โอเค เอาละ เดี๋ยวเอาเสียงลำโพงลงนิดนึง ยุงเยอะจัง นี่ไงเจอบอทแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ยิงหัวให้ดู นี่ดูนะดูนะดูนะ โอเคมาดู เอาตัวก็คมเหมือนกันนะ ว่างๆเราจะมาสตรีมเล่นแบบนี้นะสนุกดีว่ะเฮ้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้งค่าอะไรแป๊บนึง เราจะได้ไม่เปลืองเน็ตนะ ก็เบาเสียงลงนิดนึงนะโอเคไม่ใช่ปิดเสียงนี่ โอเคเดี๋ยว เราเปิดเพลงให้น้องๆฟังน้องๆจะได้แบบไม่เบื่อนะฮะ โอเค แป๊บนะ เพลง <coughs> เล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยมีคนมา มีหัวโชว์สักหน่อยดิ โล สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มันอยู่เซิร์ฟอินโดเด้อเล่นได้ไหมมีไหมล่ะใครลงบ้างเซิร์ฟอินโดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว้าย ปึ๊บเพลง Are You OK เนี่ยปะ โอเค ปึ๊บ นี่ แป๊บนะ เข้ามาเข้ามา เข้ามา อุ้ยบอทแจ๋ว ยิงบอทก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ยังอีกตัวอยู่ โอ้ หมดยังหมดยัง ไม่ เราค่อยเก็บดีเรื่องก่อนเราค่อยไปยิงอยู่ใน <coughs> โอเค ดูคอมเมนต์ดิ ดีครับดีครับ เล่นได้หรือพี่อยู่เซิร์ฟอินโด ครับผมกดไลค์ครับ ดีครับ แต่จะรักเธอ แม่ ฝากเวลาไว้ข้างในรู้ มันไม่มีไอ้วอลมันยากอะ นี่อัดตัวก่อนอัดหัวคนจริงต้องอัดหัว กระตุกจัง สวย ยังปะยังโหลปะยัง มีแต่บอทอันนี้ก็บอทอ่ะปืนสั้นยิงแล้วกัน เลเซอร์บอทเว้ยเลเซอร์บอทเว้ย ใครเล่นบาเลตวะโหล โหล what's up โหล เสียงเพลงเกินกันไปครับเนี่ย แล้วศพเอา นี่โอ้ โอเคต่อ คนละ ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหม ฮัลโหลคนไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย I wanna say อัพ ร้องเพลงแบบชิวๆนะฮะ <coughs> พรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟอินโดนะฮะน้องๆก็เล่นได้นะเพราะว่าพี่อยู่เซิร์ฟอินโดนะ เอาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วพี่จะพาไปเล่น พี่จะแบ่งขึ้นแดงเลยนะฮะ แต่ เราจะไม่ชอบเล่นนะ เล่นมัน ไม่เคยไป โอเค เพลงดัง เกิน โอเค และ อยู่อินโดเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวคิดเพลง เดี๋ยวเรียกห้องให้ มีข่าวว่าเขาแบบ ใครแบบยิงหัวเก่งเขาว่าโปรอ่ะอินโดชอบพูดอย่างเงี้ยก็เลยมาลองดูนะฮะ เรายิงหัวไม่เก่งนะแต่ตัวมือหนึ่งนะฮะโนหนึ่งของ ประเทศลาวดีกว่าใดเนี่ย ได้ถ้าอยู่เซิร์ฟอินโดได้ นี่ไง นี่ไง หัวแตก ก็มาบอกว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ เวลาเล่นเมื่อกี้เนี่ยเจอแต่คนโหดๆ นะใครอยู่อินโดก็มาได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะฮะ Fuck your style.
เดี๋ยวหาคนก่อน มันอยู่ไหนเนาะ อยู่กลางเนี่ยไอ้วอลคงอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับน้องๆ มันไงเจอแล้ว อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว FC โอ้ได้ เฮ้ยฝากเซให้หน่อยฝากเซให้หน่อยน้องๆฝากเซให้หน่อย เร็วๆเร็วฝากเซพี่หน่อย มาครับมา อินโดนี่นะนี่นะ เลข ก็คือ 3266534 โอเค ประมาณอีกสัก80 เกม เอ้ย มานะครับ มานะครับมานะครับ โอเค ราชาโป้มาแล้วกดเลยไหมครับ พี่กดไปเลยไหมครับน้องๆ เลยเนาะ เพื่อไม่มันที่ว่าเราไปยิง นี่ดีกว่านะ เดี๋ยว เสื้อก่อน
โอ้ก็
ราชาโป้นะฮะ
ถ้าบอสกันยัน ถ้าบอสกันยันไงพี่
โอเค เดี๋ยวเราจะฟังเสียงคน
ฮัลโหลครับพี่ บอส ฮัลโหลบอส Pasti. Oh iya, Cong.
SMG kan?
โอ้โห
SMG kan?
อินโดจริงๆนะเนี่ย
Kan. Kasih alon calon kasih. Alon calon kasih.
โอ้โห
Lagi SMG kasih. Kasih lagi Thompson kasih. P5 dia.
Itu anjing, bantulah.
<laughs> Bukan, jangan.
Bantulah ismi.
Haram protong deh, Cong.
น้องชาย
Oleh kilat itu.
อยู่ที่จัดการแล้วอยู่ที่
Ya Allah, gue juga bikin mati
Anjir,
nih.
cucu.
เจ็ดเช่
Gila, ini baru panutan gue ya. Kalau ini bukan panutan, ini tukang.
อ๋อ
Bot.
Tukang.
Tengok ada kat bunyi tu. Saya beli skill kau oleh.
Ya, sing jelatong reng, jelatong reng. Ini jelatong.
Saya ada kopi. Yang bagian apa? Tahu bagian apa guys? <laughs> Ada anu budin siapa lah mengatain. <laughs>
ไปน้องน้อง
Mati gue.
โอ้ยไม่ไหนลังเลย
Oke, bokong. Batu mat, aduh.
Sabar, dan bumi ini.
Mati lah
เอา
Ada Nokia.
mati saja lah.
อะไร
Aku tanya mati tai anjing kambing sakura kontol.
Mati ini.
ฝั่งนี้มันชอบนอนนอน
Ini panutan gue.
Iya, ini panutan.
Ini panutan gue, tapi gue laporkan.
Ini panutanmu nih, ini.
Gue like tapi bohong.
Yo.
Gue pecah, Cuk.
Nih, panutan gue itu.
<laughs>
Aduh, salah itu.
Panutan gue gak kayak itu.
Itu baru panutan gue ya kan.
Panutan gue pro.
Ya kan, iya. Ya kan.
<laughs>
Itu baru panutan gue, boy.
นี่รักผมกันนะเนี่ย
Ini pakai iguan ukor tukang kiri tadi. Kan lo. Ya Allah. Apa mak bebot ya?
โอ้
Aduh.
Buat gila.
Ada ketinggian. Mati sama babi.
No.
Shotgun ya.
โอ้
Tepak dein, tepak dein. Wah.
Backman.
Mati bro.
Jadi
นี่เอาจริงแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่
Ya jom nang bui.
สวย เดี๋ยวนะ
Memang
โอ้มันก็ฝึก
dan
Terjebak. Nah, itu nggak bisa keluar.
ว้าว
Woi, anjing deh.
ชินเซราคิมาพอลาโซราเกมโซรา
Awe lancau, we lancau, we lancau, cau, cau.
Terjebak keton anak. Amadini. Saram kok.
Kena modal pistol kok. Amat akang geropang lagu juga. Training ya?
Ayo,
Hah?
ayo,
Jangan lupa aku ya cewek ya.
ayo, tadi yuk kembaran yuk.
Hah?
Kembaran pakai set bandel juga yuk.
อ้าว วาย ลืมไปถ้าเล่นไอ้นี่นะมันจะออกยาก โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟปกติดีกว่านะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาเล่นเซิร์ฟปกติ Can I make your side open is my in the night water side.